สวัสดีครับท่านผอครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมตัวแทนของบริษัท เอ บี ซี Construction ผมได้ข่าวว่าโรงเรียนเราจะมีการประมูลก่อสร้างอาคาร ผมกลัวว่าผมจะไม่ผ่านการประมูล ผมก็เลยมีสินน้ำใจให้ท่านผอเล็กๆน้อยๆครับ ขอให้ท่านผอพิจารณาบริษัทผมเป็นบริษัทแรกนะครับ
แล้วตรงนั้นยังไม่สะอาดเลย ตรงนี้ด้วย
ครับลูกพี่
เออ ดีดีดี
เรียบร้อยแล้วครับลูกพี่สะอาดหมดจด ปีนี้ลูกพี่ได้รางวัลเขตยอดเยี่ยมแน่นอนครับ
เออ ดีดีดีเอาตังค์ไปกินขนมวันละยี่สิบบาทไป
ขอบคุณครับลูกพี่ใจดีมากเลยครับ
เออเอาอุปกรณ์ไปเก็บได้แล้วไป
ครับ ลูกพี่เราไปหาทำอะไรสนุกสนุกกันดีกว่า
เออก็ดีเหมือนกัน ไป
ไอ้เยอะมึงตาย
ค่ะนักเรียนคะหัวข้อต่อไปที่เป็นปัญหานะคะที่ก่อให้เกิดอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศนะคะที่ถือว่าเป็นปัญหาที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือการทุจริตนั่นเองแล้วการทุจริตที่นักเรียนรู้จักมีอะไรบ้างคะ
การรับสินบนครับ
การรับสินบนค่ะ
การรับเงินใต้โต๊ะ
การรับเงินใต้โต๊ะค่ะ
จ้างเพื่อนทำการบ้าน
จ้างเพื่อนทำการบ้านค่ะ
จ้างเพื่อนรับผิดชอบ
จ้างเพื่อนให้ทำเขตรับผิดชอบแทนค่ะ เยี่ยมมากเลยนะคะ เหล่านี้ถือได้ว่าเป็นการทุจริตที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะเกิดขึ้นในองค์กรเล็กๆของเรานั่นก็คือโรงเรียน และก็จะขยายอาณาเขตใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนไปถึงระดับชุมชน และก็ระดับประเทศได้เลยถือได้ว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่แล้วก็รุนแรงมาก
ที่หนึ่งเรียนที่สองฮีโร่ที่สาม
นะพี่ยิงเลยนะ
เอ้ยพี่เล็กไม่โดน พี่เล็กตายแน่ตายกูเลย น้อย เฮ้ยมีเป็นได้กันดีกว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เอ้ยไปเอาขนมมากินดิ
เอา
เอ้ยมากินดิ
ครับลูกพี่ มีอะไรกินบ้างแกน้องสาว
เป้มาดูดิทำไมเปิดไม่ได้
พลอย พลอย
จ้าน้องสาว อันอยากกินทำไมไม่ชอบกินอันนี้
เอ้ยไม่เอาละเอานี้เอานี้ดีกว่าไม่เอาเอานี้ดีกว่าเอ้ยกูเอาแล้ว ไม่เอาละ
บ๊ายบายเดี๋ยวมาหาใหม่ เฮ้ยได้เงินเยอะไหมวะลูกพี่
เอ้ยก็เยอะอยู่ว่ะงั้นเราแบ่งกันตรงนี้แหละ
โอเคโอเคนั่ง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 
เออนี่นะของเอกสี่สิบนะ
ครับลูกพี่
ตัวสี่สิบ
ครับลูกพี่
ของส่วนค่าร้อยหนึ่งนะ
ครับเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะไปดูกันเถอะ
เฮ้ย
ไอ้เฉิม
เออเราเอง
เฉิมแกได้ยินเรื่องที่พวกข้าพูดกันไหมวะ
เอ็งนี่ไปขโมยเงินห้องสหกรณ์ใช่ไหม
เอออย่าพูดมากนะเอกมายี่สิบดิ
ครับลูกพี่
ตัวมายี่สิบดิ
ครับลูกพี่
นี่เงินค่าปิดปากแก
เราไม่เอาหรอกเงินไม่ดี
เอองั้นแกก็อย่าปากโป้งกันแล้วกันไอ้ชม
ครูได้รับรายงานว่าพวกเธอทั้งสามคนไปขโมยเงินจากสหกรณ์โรงเรียนใช่ไหม
ไม่
ไม่ครับ
ตอบพร้อมเพรียงกันทั้งสามคนเลยนะ ตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานนะคะว่าพวกเธอทั้งสามคนเป็นคนขโมย แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ครูมีหลักฐานนะคะปรากฏว่าพวกเธอทั้งสามคนได้กระทำความผิดจริงครูก็มีความจำเป็นที่จะต้องเชิญผู้ปกครองของพวกเธอ มารับทราบข้อกล่าวหาของพฤติกรรมที่ไม่ดีของพวกเธอ รับทราบนะคะ
ครับ
อ่ะไปได้
ขอบคุณครับ
ไอ้เฉิมไหนนายว่านายจะไม่บอกกูวะ
เออเราไม่ได้บอก
เราไม่เชื่อหรอกการมัน
ครับขอบคุณมากแต่ว่าผม คงไม่สามารถรับของท่านไว้ได้ ในการประมูลครั้งนี้ขอให้เป็นไปตามกฎและระเบียบของทางราชการก็แล้วกันนะครับ
ไอ้เฉิ่ม
เออ เราเอง
การทุจริตในระบบราชการไม่สามารถทำได้หากข้าราชการไม่ร่วมมือ
จริต และคอร์รัปชัน มันล้วนเป็นสิ่งที่ไม่ดี พวกหนู ไม่ชอบแบบนี้ สิ่งที่มีอาจหมดไปในไม่นาน จากถนน ถึงเครื่องบิน โกงกินกันแทบจะทุกงาน วันนี้ต้องมาช่วยกัน ต่อต้านคนเหล่านั้นอย่าให้ได้โกง อย่าโกงอย่า